สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านโนนหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม วิถีแห่งกิเลนนะ กับทุนหกร้อยบาทนะคะ เปิดเทอร์โบเลย อัน bet ห้าอยู่แล้วเนาะ อ่ะ bet ห้านี่แหละ auto ไปเลยแปดสิบครั้งฮะ โซตายไปเลยท่านผู้ชม เออ โซตายไปเลยนะคะ นั่งลุ้นยาวๆแบบนี้ นั่งลุ้นไปยาวๆเลยแบบนี้ ใครยังไม่ได้ติดตามนะคะ ฝากติดตามให้แม่บ้านคนนี้ด้วยนะ อยากดูเกมไหน อยากฟังเพลงอะไรนะคะ สามารถขอกันเข้ามาได้เลยเด้อ พูดคุยได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ใครไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็ อีโมจิรูปหัวใจมาก็ได้เด้อ นี่ อ่ะ อีตู่เข้าไหม อุ๊ย ได้ถุงทอง เจเดเจเจเจ เจเดเด อุ๊ย อุ๊ย นี่ขนาดยังไม่ร้องนะเนี่ย แค่เกินนะเนี่ย แค่เกินนะเนี่ย ได้มาเต็มแผงนะท่านผู้ชม โอ้โห วันนี้เรามาที่ทุนหกร้อยบาทเด้อ กำไรครึ่งหนึ่งแล้ว เอา ได้อีกดู อือฮือ อุ๊ย แผงนี้ ป๊าดว่ะ ห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาท ปะโท ปะโท สวดยอดเลยฮะ นี่ อือฮือ ติดอีก นั้น scatter เข้า เข้าไหมจ๊ะ ฮือ ฮือ อุ๊ย เรียบร้อยจ้า เข้าอยู่ นึกว่าจะไม่เข้าให้แล้วนะ วิถีแห่งกิเลนนะคะ เกมลูกรักของแม่บ้านเองนะ แม่บ้านโนนหนึ่งคนดีคนนี้นะคะ น้อมรับทุกคำติชมเลยเด้อ คอมเมนต์มาได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะอวดหรือแนะนำหรือว่าขอก็ได้เลยเด้อ อะไรที่ทำให้ได้ทำให้ทันทีเลยแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท คูณสิบสามได้เหลืออีกห้าครั้งเด้อ เออ คูณสิบสามติดอีกเออคูณสิบห้าบะนี่ นี่ ทุนหกร้อยจะแตกหกพันหรือเปล่าเอา เอาให้มันได้บอท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กำไรสองพันกว่าแล้วนะคะ หกพันอีฉันว่าทำได้ สู้ปรับเบ็ดไปต่อฮะ สู้สู้สต็อปก่อน ปรับเบ็ดสิบบาท ออโต้สิบครั้งไป นี่เข้าฟรีเบ็ดสิบไปเลย เออ เลิศสิบครั้งคูณสองเริ่มเลย นี่ อือเฮือคูณสาม นี่ไม่ติดอีกนะคะ เบ็ดสิบบาทเด้อท่านผู้ชมโอ้ย อีตู่แถวสามไม่เข้า คูณเก้าแล้ว อีกครั้งหนึ่ง โอ้ย บ่ได้หยังเลย แปดสิบบาทไม่ถึงร้อย โอ้ย ข่อยมาศูนย์แท้เนาะแต่ก็ยังบวกอยู่นะคะ แต่ว่าแบบใจจริงอยากจะได้หกพันไง เอามาเข้าฟรีอีกสักหนึ่งแมตช์ เดี๋ยวหมดฟรีรอบนี้เราแยกย้ายเลยค่ะ เก้าครั้งคูณสองเริ่มเลยค่ะ ไปแบบเงียบๆเงาๆ เป็นการเข้าฟรีที่แบบอีหยังวะ มันได้ข้างนอกไง นี่ไง มันจะเข้าฟรีทำไมนะคะ หลังๆมานี้เข้าฟรีไม่ค่อยจ่ายแล้วนะท่านผู้ชม เออ หลังๆมานี้คือเข้าฟรีไม่ค่อยจ่ายแล้วนะคะ ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยเด้อ ช่องแม่บ้านโนดหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ ขอจากไป อ่ะ อีกสักครั้งหนึ่งเอา เออ ได้อยู่เว้ย อีกครั้งหนึ่งไหม ปึ๊บ <laughs> โอเคฮะ ไปที่ สามพัน บาทนะ ทุนมาที่ หกร้อย บาทนะคะ ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยเด้อ ลงคลิปทุกวันแน่นอนนะคะ ช่องแม่บ้านโนหนึ่งเด้อ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ